ล่าสุดได้รับการยืนยันอย่างชัดเจนว่าวันนี้ 1 พฤศจิกายนหยุดวิ่งรถแน่ๆ
ค่ะ
20% ตามที่เรารายงานก็ประมาณสัก 70,000-80,000 คัน
ค่ะ
ซึ่งผลกระทบก็แน่นอนนะครับมันเกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะจะมากจะน้อยอย่างไรแต่ว่าวันนี้มีความเคลื่อนไหวอีกด้านหนึ่งว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการเข้าพบกับกระทรวงคมนาคมวันนี้จะมีข้อหารือว่า จะมีการดำเนินการหลังจากนี้อย่างไรแล้วก็หลังจากการหารือกับทางกระทรวงคมนาคมแล้วจะยังคงยืนยันในการหยุดเดินรถเบื้องต้น 7 วันหรือไม่ครับ นายธนสรรกุลเพตรานนท์รองเลขาธิการสมาคมขนส่งสินค้าภาคอีสานครับเปิดเผยว่าการจัดกิจกรรม Truck Power ครั้งที่ 2 หยุดรถรับขนส่งสินค้าลง20%จะจอดรถบรรทุกเอาไว้ในที่ตั้งของขนส่งครับแล้วก็จะไม่จอดบนถนนให้เกิดความเดือดร้อนกับผู้ใช้เส้นทางด้วยนะครับโดยสหพันธ์การขนส่งแห่งประเทศไทยจะเปิดแถลงข่าวขับเคลื่อนการเรียกร้องอีกครั้งหนึ่งในเวลา 9 นาฬิกาวันนี้ครับเพื่อเรียกร้องไปยังรัฐบาลให้รัฐบาลได้ทบทวนและออกมาตรการช่วยเหลือออกมาแต่ถ้าหากว่าข้อเรียกร้องในวันนี้เรียกร้องกันไปแล้วยังไม่เป็นผลอีกเนี่ยนะครับทางสหพันธ์ก็จำเป็นต้องมีการปรับขึ้นราคาขนส่งซึ่งจะส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเพราะว่าผู้ประกอบการโรงงานภาคการผลิตต่างๆก็ต้องมีการปรับราคาสินค้าอุปโภคบริโภคขึ้นตามไปตามต้นทุนค่าขนส่งที่ปรับสูงขึ้น ขณะที่นายชัยชาญเจริญสุขครับประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยกล่าวว่ารัฐบาลต้องเร่งแก้ไขปัญหานี้ครับหรือจะเปิดโต๊ะเจรจาเพื่อหาทางออกร่วมกันเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโค้งสุดท้ายของการส่งมอบสินค้านะครับที่ภาคการส่งออกต้องอาศัยรถบรรทุกขนส่งสินค้าจากโรงงานไปยังท่าเรือถ้าหากว่ารถขนส่งหยุดให้บริการในตอนนี้เนี่ยก็จะกระทบต่อภาคการส่งออกไปด้วย โดยมีรายงานนะครับว่าเช้าวันนี้ 9 โมงเช้าประธานสหพันธ์ขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยและนายกสมาคม 10 สมาคมจะเข้าพบกับนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมที่กระทรวงคมนาคมนะครับเพื่อที่จะหารือถึงกรณีดังกล่าวก็วันนี้เนี่ยก็เป็นที่จับตาครับว่าตอนนี้ยืนยัน
ค่ะ
ว่าหยุดวิ่งแน่ๆแต่พอ
อืม
9 โมงหลังจากที่เข้าพบกับท่านรัฐมนตรีแล้วท่านรัฐมนตรีจะรับข้อเรียกร้องอย่างไร
ค่ะ
จะมีการเจรจาพูดคุยประนีประนอมอย่างไรแล้วท้ายที่สุดหลังจากเจอกันวันนี้เนี่ย
อืม
มาตรการหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรจะส่งผลทำให้เรื่องของการหยุดวิ่งรถ
อืม
ชะลอออกไปก่อนหรือเปล่า
ค่ะ ก็ต้องมาติดตามนะคะว่าหลังจากที่การเจรจาเกิดขึ้นเนี่ยจะสำเร็จหรือไม่นะคะ
ครับ